คำถามจาก Pantip ใครมีหมาแก่เดินไม่ได้บ้างคะ แนะนำด้วย หมาที่บ้านชื่อข้าวปั้นค่ะ พันธุ์บางแก้วอายุ สิบสาม ปี ตัวอ้วนเพราะทำหมัน อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้มาห้าวันแล้ว นอนอย่างเดียว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ยังกินเก่งสดใสเหมือนเดิม ปกติตอนที่เดินไปไม่เคยอึเคยฉี่เลอะเทอะเลยค่ะ จะเดินไปเข้าห้องน้ำที่พุ่มไม้พุ่มหญ้าของตัวเอง พอตอนนี้เดินไม่ได้ เวลาปวดฉี่ก็จะร้องโหยหวน คงอยากจะเดินไปฉี่เอง แต่ก็เดินไม่ได้เลยอั้นไว้ เป็นหมาที่ติดคนมาก ถ้าคนอยู่ตรงไหนก็จะเดินไปหาไปนั่งด้วย พอเดินไม่ได้ก็ร้องตามคน นอนร้องทั้งวันทั้งคืนเหมือนเด็กเวลาตื่นมาไม่เจอใคร บางทีก็ร้องเสียงดัง ตีสองตีสามก็ร้องไม่หยุด เราก็สงสารไม่รู้จะช่วยยังไง เจ็บป่วยตรงไหนเป็นหมาก็พูดไม่ได้ ทำได้แค่ป้อนข้าวป้อนน้ำพลิกตัว เวลาอึเวลาฉี่ก็เริ่มเลอะเทอะ มีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้าง กลัวนานไปจะเป็นแผลกดทับ มีคำแนะนำไหมคะ คำตอบของปัญหานี้นะครับ สุนัขจะเข้าสู่ช่วงอายุมากเมื่ออายุ หกถึงเจ็ด ปีขึ้นไป โดยปกติแล้ว สุนัขที่เข้าสู่ช่วงสูงวัยมักจะเชื่องช้าลงเป็นปกติ ไม่กระฉับกระเฉง หรือพลังงานล้นเหลือเหมือนแต่ก่อนสมัยเป็นวัยรุ่น บางครั้งอาจจะพบว่าสุนัขนอนต่อวันเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่พบได้ในสุนัขสูงวัย แต่สัญญาณบางอย่างที่ควรระมัดระวังและใส่ใจมากขึ้นนั่นก็คือการเบื่ออาหาร แน่นอนเมื่อสุนัขอายุมากขึ้นก็มีแนวโน้มจะเป็นโรคต่างๆมากขึ้นด้วย ในสุนัขสูงวัยอาการผิดปกติต่างๆอาจจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเจ้าของที่คอยดูแลสังเกตเอาเอง ถ้าเราสามารถพบอาการผิดปกติได้เร็ว ก็จะรักษาได้เร็ว หนึ่งในโรคยอดฮิตที่สุนัขแก่เป็นก็คือโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบเป็นโรคที่พบได้ในสุนัขสูงวัย สาเหตุเกิดจากที่ร่างกายสร้างสารบำรุงกระดูกและข้อลดลง ทำให้เซลล์เนื้อเยื่อตรงบริเวณข้อเสื่อมสภาพ ส่งผลให้สุนัขเคลื่อนไหวไม่เป็นปกติ บางครั้งอาจจะเจ็บปวด เห็นได้ชัดในสุนัขพันธุ์ใหญ่และพันธุ์ยักษ์ เพราะข้อต่อต่างๆ ต้องรับน้ำหนักตัวมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าสุนัขไม่อยากลุกหรือขยับร่างกาย ถ้าเป็นหนักมากก็จะพบว่าน้องเขาไม่ยอมใช้ขา ไม่ยอมเดินอีกเลย หรือเดินขากระเพก ถ้าสุนัขของคุณมีอายุมาก แนะนำให้หาแอนตินอร์ มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาท ทำให้น้องสุนัขอยู่กับคุณได้นานขึ้น ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ